นี่คือตอนเช้า ตี 5:12เดี๋ยวไปที่นู่นขายนะ <coughs> ตอนเช้า นี่ไง กะฮอกี่โมงฮะ
อะไรวะ เออฉันว่า
มึงกะฮอตอนไหนก็ฮอเท่านั้น
โอ้ไม่สวัสดีคนไทยทำอะไรกันเนี่ยสวัสดีสวัสดี
นี่ไงไฟกระหว่างเทียบเลย
มาเล่นสงกรานต์บ้านเราไหมคนดังโคกโคกโคก